นี่ยังมั่นใจอยู่ไหมคะว่าสามารถ
ก็ยังมั่นใจในข้อเท็จจริง ครับแล้วก็ความสม่ำเสมอของระบบยุติธรรมไทย เพราะว่าสิ่งที่เราต่อสู้เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคทางกฎหมายตามที่ศาลท่านได้บอกแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องข้อกฎหมาย คราวนี้ในพรรคการเมืองหนึ่งเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ได้รับการยกฟ้อง เมื่อกกตทำผิดขั้นตอนของตัวเองก็ได้รับการยกฟ้อง ก้าวไกลเนี่ยก็ได้ชี้แจงให้เห็นแล้วว่าเคสของก้าวไกลเนี่ยต่างจากการยุบพรรคในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมด เพราะมีระเบียบของกกตที่ผ่านเมื่อปี 66 แล้วกกตก็ต้องทำตามระเบียบของตนเองนะครับ คราวนี้เนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้น มันทำให้ผมและพรรคก้าวไกลเสียโอกาสในการชี้แจงตั้งแต่ต้นทานของระบบยุติธรรม ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าผมได้มีโอกาสชี้แจงตั้งแต่ระดับกกตเนี่ยอาจจะไม่มีคดีนี้เกิดขึ้นก็ได้ เพราะในอดีตก็มีคนไปร้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เอามาตราการปรับมาตรา112ในสภา เป็นนโยบายเนี่ยทางกกตก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อเหลือเกินว่าถ้ากกตทำระเบียบของตัวเอง มีโอกาสให้ผมรับทราบข้อเท็จจริง มีโอกาสให้ผมได้ต่อสู้เนี่ยเผลอๆยกคำร้องตั้งแต่ชั้นกกตแล้วก็ไม่ไปถึงศาลผมเสียโอกาสอันนี้ไปแล้ว เลือกไปที่ศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นปลายทางของระบบยุติธรรมแล้วกกตจะรับผิดชอบยังไง